สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนคุยข่าวนะครับมาพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งโดยประมาณทางช่อง สิบเอ็ด เอ็ม บี ที ภาคกลางนะครับเพื่อมาติดตามข้อมูลข่าวสารที่เกิดขึ้นแบบเจาะลึกนะครับ วันนี้ครับข้อมูลข่าวสารที่จะมานำเสนอนั้นเป็นเรื่องของวัคซีนทางเลือกนะครับนั่นก็คือซิโนฟาร์มซึ่งมีการนำเข้าประเทศไทยมาแล้วล่ะนะครับล็อตแรกนะครับหนึ่งล้านโดสแล้วก็เริ่มมีการฉีดแล้วด้วยนะครับ ที่สำคัญครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าเราติดตามข่าวสารหรือว่าคลิปต่างๆก็จะเห็นนะครับว่าก็มีคนไทยจำนวนมากนี่แหละนะครับไปตามจุดที่มีการฉีดวัคซีน บางจุดเขาบอกว่าฉีดได้ห้าร้อยแต่ไปเป็นพันนะก็จะเห็นว่าความต้องการนะฮะในการฉีดวัคซีนของคนไทยนั้นมีเพิ่มมากขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นวัคซีนหลัก หรือวัคซีนทางเลือกก็แล้วแต่นะครับวัคซีนทางเลือกวันนี้ที่จะพูดถึงก็คือซิโนฟาร์มเดี๋ยวมาดูข้อมูลกันสักเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับวัคซีนซิโนฟาร์มนะครับท่านผู้ชมครับอ่านะฮะ นี่แหละครับซิโนฟาร์มนะครับเขาบอกว่าเป็นวัคซีนหลักที่ฉีดให้กับคนจีนจริงๆแล้วเราจะได้ยินชื่ออยู่สองชื่อนะฮะซิโนฟาร์มกับซิโนแวคมาจากจีนทั้งคู่ซิโนแวคนั้นเป็นของเอกชนจากข้อมูลนะครับเขาบอกว่าเน้นในการกระจายไปประเทศต่างๆนะครับแต่ว่าซิโนฟาร์มนั้นเป็นของรัฐวิสาหกิจแห่งชาติด้านเทคโนโลยีชีวภาพเป็นของรัฐนั่นเองแหละนะครับแล้วก็คนจีนส่วนใหญ่ก็จะได้รับวัคซีนซิโนฟาร์มนะครับ ดูข้อมูลนะครับ ซิโนฟาร์มนะครับ ผลิตจากสองเมืองเมืองแรกก็คือสถาบันผลิตภัณฑ์ชีวภาพกรุงปักกิ่งแล้วก็สถาบันผลิตภัณฑ์ชีวภาพนครอู่ฮั่นนะครับซึ่งก็ได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลกทั้งสองแห่งนี่แหละนะครับแล้วก็วัคซีนล็อตแรกนะฮะที่เข้าประเทศไทยมาหนึ่งล้านโดสนั้นมาจากสถาบันผลิตภัณฑ์ชีวภาพที่กรุงปักกิ่งนะครับ ซิโนฟาร์มครับท่านผู้ชมครับมีการอนุมัติให้ฉีดเนี่ยกว่า หกสิบ ประเทศทั่วโลกเลยแพร่หลายมากว่างั้นเถอะแล้วก็มีการจัดอันดับด้วยนะฮะปรากฏว่าซิโนฟาร์มนั้นเป็นวัคซีนที่มีการแพร่หลายเป็นอันดับสามของโลก เพราะงั้นเชื่อมั่นได้ในเรื่องคุณภาพล่ะเพราะว่า อันดับสามของโลกเลยนะฮะมีการแพร่หลายมีการฉีดกันเยอะเดี๋ยวมาดูข้อมูล แบบเจาะลึกแต่ละอันดับกันนะนี่นะครับอันดับหนึ่งครับท่านผู้ชมวัคซีนที่มีการใช้มากสุดในโลกนะก็คือ แอสตราเซเนกา ที่ประเทศเราก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีการฉีดกันด้วยนี่แหละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ประเทศทั่วโลกฮะเกือบทั้งโลกอะนะฮะใช้แอสตราเซเนกาจากอังกฤษนี่แหละนะครับ อันดับสองครับไฟเซอร์ฮะจากอเมริกาเนี่ยเก้าสิบเก้า ประเทศนะครับอันดับสามครับนี่แหละฮะซิโนฟาร์มจากจีน หกสิบ ประเทศเลยนะครับโมเดอร์นาครับจากอเมริกาอีกอีกตัวหนึ่งนะครับก็ห้าสิบ ประเทศนะครับสปุตนิกวีนะจากรัสเซียนี่ก็ใช้ถึง สี่สิบห้า ประเทศทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็ซิโนแวคครับใช้ประมาณ สามสิบ ประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นนี่แหละครับอันดับนะความแพร่หลายนะการกระจายวัคซีนของแต่ละยี่ห้อนะครับไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับ ซิโนฟาร์มครับท่านผู้ชมครับเป็นวัคซีนเชื้อตายนะครับก็เป็นใช้เทคโนโลยีแบบเดียวกับวัคซีนโปลิโอวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะครับวัคซีนเชื้อตายก็คือเขาจะเพาะเชื้อนะครับแล้วก็ทำให้เชื้อนั้นตายหรือว่าหมดประสิทธิภาพหลังจากนั้นก็เอามาฉีดในร่างกายคนนี่แหละนะครับเมื่อฉีดมาแล้วเนี่ยนะครับไวรัสตัวนี้มันจะไม่แพร่กระจายแล้วเพราะมันตายแล้วมันหมดประสิทธิภาพแต่ร่างกายของเราเนี่ยจะสร้างภูมิคุ้มกันแอนติบอดีขึ้นมาเพื่อป้องกันการติดเชื้อนี่นะครับนี่คือหลักนะฮะของการผลิตเชื้อวัคซีนเชื้อตายนะครับ วัคซีนซิโนฟาร์มครับสามารถเก็บรักษานะครับในอุณหภูมิ สองถึงแปด องศาเซลเซียสนี่นะก็คือนะครับอุณหภูมิตู้เย็นตู้แช่ทั่วๆไปนี่แหละมันจึงเป็นข้อดีในการเก็บรักษาที่ง่ายการกระจายไปยังส่วนภูมิภาคจังหวัดต่างๆเมืองต่างๆเนี่ยมันทำได้สะดวกเพราะสามารถเก็บได้ในอุณหภูมิ สองถึงแปด องศาเซลเซียสเก็บในตู้เย็นตู้แช่ต่างๆในขณะที่วัคซีนนะฮะที่ผลิตโดยเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างไฟเซอร์โมเดอร์นาเนี่ย ต้องเก็บในอุณหภูมิลบถึงห้าสิบองศา เพราะฉะนั้นเวลากระจาย ไปตามพื้นที่ห่างไกลต่างๆเนี่ยก็ต้องจัดสรรงบประมาณในการจัดหาสถานที่จัดเก็บที่ต้องเก็บได้อุณหภูมิลบถึงห้าสิบองศา นะแต่ซิโนฟาร์มหรือซิโนแวคเนี่ยเก็บนี่นะฮะอุณหภูมิ สองถึงแปด องศาเท่านั้นเองก็สามารถเก็บได้แล้วนะครับข้อมูลการฉีดก็คือฉีดได้คนที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับระยะห่างระหว่างโดสครับ สามถึงสี่ สัปดาห์ก็เหมือนซิโนแวคนี่แหละนะครับแล้วก็อย.นะฮะของไทยก็ขึ้นทะเบียนตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาครับ เรื่องของประสิทธิภาพที่หลายคนนั้นสนใจนะครับองค์การอนามัยโลกบอกว่าประสิทธิภาพของซิโนฟาร์มป้องกันการติดเชื้อได้ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและป้องกันป่วยอาการหนักและเสียชีวิตได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูจากข้อมูลนี้นะก็อย่างที่เน้นย้ำแหละครับว่าการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดถึงแม้ว่าจะฉีดครบโดสไม่ได้หมายความว่าจะป้องกันการติดเชื้อได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะถึงฉีดครบแล้วก็แต่แล้วก็แล้วแต่นะฮะยังคงต้องปฏิบัติตนตามปกติสวมแมส social distancing อยู่นะครับการ์ดไม่ตกอยู่นะครับแต่ การฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับมันทำให้ร่างกายของเราเนี่ย นะครับมีแอนติบอดีมีภูมิคุ้มกันจากข้อมูลเนี่ยฮะ ป้องกันการป่วยหนักป้องกันการเสียชีวิตได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ และผลข้างเคียงครับนี่ก็สำคัญเช่นเดียวกันฮะซิโนฟาร์มผลข้างเคียงก็บอกว่าปวดศีรษะอ่อนเพลีย หรือปวดจุดที่ฉีด ซึ่งเป็นผลข้างเคียงที่องค์การอนามัยโลกบอกว่าเกิดขึ้นได้กับวัคซีนทุกชนิดทุกยี่ห้อทุกเทคโนโลยีเลย ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเฉพาะซิโนฟาร์มบางคนเนี่ยไปฉีดวัคซีนนะที่รัฐจัดหาให้แล้วมีอาการผลข้างเคียงโอ้ ทำไมภาครัฐจัดหาวัคซีนที่ไม่มีคุณภาพไม่ใช่นะฮะ ผลข้างเคียงนี้เกิดขึ้นได้กับวัคซีนทุกชนิดแหละนะครับปวดศีรษะอ่อนเพลียก็อาจจะต้องทานพาราหรือพักผ่อน ปวดจุดที่ฉีดเขาก็เลยแนะนำให้ฉีดแขนข้างที่ไม่ถนัดถนัดขวาก็ฉีดซ้ายถนัดซ้ายก็ฉีดขวานะฮะพอฉีดแล้วก็อย่าเพิ่งใช้แขนไปทำงานหนักๆว่างั้นเถอะนะครับผลข้างเคียงเกิดขึ้นได้กับวัคซีนทุกชนิดไม่ได้หมายความว่าเป็นวัคซีนที่ไม่มีคุณภาพนะครับ เดี๋ยวมาดูข้อมูลกันต่อนะครับ นี่แหละครับ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับสั่งวัคซีนซิโนฟาร์มเข้ามานะครับแล้วก็ส่งเข้ามาล็อตแรกแล้วหนึ่งล้านโดสนี่นะครับแล้วก็จัดสรรนะครับให้หน่วยงานให้กับองค์กรต่างๆที่ลงทะเบียนเนี่ยกว่า หกพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด องค์กรนะครับ จะมีการฉีดให้กับประชาชนในประมาณ เจ็ดแสน กว่าคนนะ ในจำนวนนี้ครับเขาบอกราคาโดสละ แปดร้อยแปดสิบแปด บาท แปดร้อยแปดสิบแปด บาทนี่ไม่ได้หมายความว่าจะไปคิดกับประชาชนที่มาฉีดวัคซีนนะครับเพราะราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ย้ำ ว่าหน่วยงานต่างๆที่ได้รับการจัดสรรวัคซีนนั้นห้ามไปคิดเงินกับผู้ที่มาฉีดวัคซีนเพราะฉะนั้นใครที่จะไปรับการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มนั้นฉีดฟรี ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ย องค์กรและหน่วยงานต่างๆต้องรับผิดชอบตรงนี้เน้นย้ำนะครับว่าฉีดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ นี่ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ อย่างที่บอกครับว่าเมื่อได้รับวัคซีนทางเลือกนะครับซิโนฟาร์มมาแล้วตอนนี้หน่วยงานองค์กรต่างๆนะครับก็เริ่มนะครับที่จะมีการลงทะเบียนเพื่อรับการฉีดวัคซีนนะครับหลายๆหน่วยงานเลยทีเดียวนะครับอ่านะครับโดยเฉพาะหนึ่งในนั้นก็คือเมืองพัทยาครับเมืองพัทยาพร้อมที่ได้รับการจัดสรรวัคซีนมาเขาบอกว่าประมาณ หนึ่งแสน โดสเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะเริ่มมีการรับลงทะเบียนกันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปซึ่งช่วงนี้เราจะมาพูดคุยนะครับกับคุณสนธยาคุณปลื้มนะครับนายกเมืองพัทยาถึงรายละเอียดของโครงการเมืองพัทยาพร้อมนี่แหละนะครับสวัสดีครับคุณสนธยาครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ครับผม
ครับก่อนอื่นสอบถามท่านสนธยาก่อนเลยนะครับว่าคุณสมบัตินะของคนที่จะไปลงทะเบียนเมืองพัทยาพร้อมนี่มีคุณสมบัติยังไงครับ
เอ่อตอนนี้ที่เราเปิดก็คือเฉพาะผู้ที่มี ทะเบียนบ้าน นะครับอยู่ในเขตเมืองพัทยาหนึ่งปี
ครับ
นะครับที่ที่จะสามารถลงทะเบียนเมืองพัทยาพร้อมในการขอรับวัคซีนซิโนฟาร์มได้ครับ
ครับเปิดลงทะเบียนผ่านช่องทางไหนบ้างครับ
ตอนนี้เรามีลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์ นะครับช่องทางออนไลน์ในส่วนของ แอปแอปพลิเคชันเมืองพัทยาพร้อมนะครับแล้วก็เพิ่มเติมขออนุญาตเรียนเลยนะครับตอนนี้ในช่องทางออนไลน์เนี่ยเรามีผู้มาลงทะเบียนแล้วทั้งหมดเนี่ย หมื่นเก้าพันสองร้อยคน
โอ้โหครับ
นะครับโดยเป็นผู้ที่อยู่มีทะเบียนบ้านอยู่ในเขตเมืองพัทยาตามเงื่อนไขเนี่ยหมื่นหนึ่งพัน ประมาณหมื่นหนึ่งพันคน
ครับ
แล้วก็นอกเขตคือคือว่าในในแอปเราเนี่ยเราเปิดลงทั้งหมดนะฮะทั้งทั้งทั้งมีทะเบียนบ้านรับซิโนฟาร์ม กับไม่มีทะเบียนบ้านที่จะลงลงทะเบียนไว้รับวัคซีนรัฐบาลด้วย
อ๋อฮะ
นะครับ ของซิโนฟาร์มเนี่ยประมาณหมื่นหนึ่งแล้วก็ลงลงลงทะเบียนออนไลน์เนี่ยประมาณอีกประมาณหมื่นหนึ่ง นะครับก็แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็มีประมาณหมื่นประมาณหมื่นเก้าพัน
อืม ครับ ครับ
นะครับซึ่งซึ่งก็ถือว่าตรงนี้เป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งนะครับในนี้ในช่วงครึ่งวันเช้านะครับ
ครับ
แล้วก็ onsite ก็คืออีกแปดจุดลงทะเบียนที่ประชาชนก็สามารถ walk in เข้ามาแล้วนำเอกสารก็คือทะเบียนบ้านประชาชน นะครับแล้วก็สามารถนำ ในส่วนของ ผู้ใหญ่ญาติพี่น้องมาลงทะเบียนโดยที่ ให้ผู้แทนในครอบครัวมาลงทะเบียนแทนได้ด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ
ตอนนี้ในแปดจุดมีประชากรมาลงทะเบียนทั้งหมด ประมาณ สองพันแปดร้อย คน
อืมครับ
นะครับทาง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 ออนไลน์นี่จะมากหน่อยครับเพราะว่าทางออนไลน์จะสะดวก
ครับ
นะครับแล้วก็ทางทาง
อืม
onsite ที่ต้องให้บริการทั้งหมดแปดจุดทั่วเขตเมืองพัทยาเนี่ยนะครับก็คือ
ครับ
จาก โรงเรียนเมืองพัทยาสองก็คือโรงเรียนโรงเรียน บ้านบางละมุงนะฮะอยู่อยู่ตรงฝั่งนาเกลือ
ครับ
นะครับโรงโรงเรียนเมืองห้า นะครับโรงเรียนเมืองแปดที่อยู่บริเวณสี่แยกวัดชัยมงคลโรงเรียนเมืองสิบเอ็ด ที่อยู่บริเวณหนองใหญ่
ครับ
นะครับแล้วก็มีที่ศาลาว่าการเมือง
อืม
ศูนย์ศูนย์แพทย์วัดบุญกัญจนารามที่ตรง ตรงจอมเทียน
ครับ
แล้วแล้วก็ยังมีในส่วนของทางชายทะเลบริเวณซอยพัทยาหกบริเวณชายหาดชายทะเล
อืม ครับ
นะครับตรงนั้นที่ที่ลงทะเบียน onsite ตอนนี้ประมาณ สองพันแปดร้อย คนเป็นเป็นนอกเขตประมาณห้าร้อยคนครับ
ครับครับส่วนใหญ่ก็ลงทะเบียนผ่านออนไลน์ว่างั้นเถอะนะครับฟังฟังจากท่านสนธยาเมื่อสักครู่คือคนที่ไม่มีทะเบียนอยู่ในพัทยาก็ลงทะเบียนได้เหรอฮะ
ได้ครับแต่ว่าเราเราเราแยกนะฮะถ้ามีทะเบียนบ้านอยู่ในพัทยาหนึ่งปีเนี่ย
ครับ
อ่าก็คือลงลงลงทะเบียนซิโนฟาร์ม
อ๋อฮะ
แต่ถ้าแต่ถ้าไม่ได้มีทะเบียนบ้านอยู่ในเมืองพัทยาเนี่ยเราก็รับลงนะครับเพื่อเป็นเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนทั่วไป
อ๋อ ครับ
นะแต่ก็จะเป็นการลงทะเบียนเป็นวัคซีนของของรัฐบาลที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้ก่อน
อืม
นะครับแล้วพอมีการจัดสรรเพิ่มเติมมาเราก็จะได้แจ้งให้ทราบนะครับเพื่อที่จะได้ไปลงทะเบียนเพื่อที่จะได้ไปรับวัคซีนตามตามจุดที่เราให้บริการครับ
ครับครับและในส่วนของคนที่เคยลงทะเบียนหมอพร้อมอะไรไปแล้วอย่างนี้สามารถลงได้ไหมครับ
ก็ก็สามารถลงได้นะครับแต่ถ้าท่านท่านยังที่ท่านยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับ
ครับ
ท่านก็สามารถมาลงมาลงซิโนฟาร์มได้
อืม
แล้วก็ของเดิมก็ไม่จำเป็นต้องต้องไปยกเลิกครับ
อ๋อฮะ
ครับว่าเราคิดว่ามันมาลงทะเบียนไว้แล้วก็ พอก็เดี๋ยวทางทางเรื่องการลงทะเบียนในเรื่องข้อมูลเนี่ยทางเมืองเราจะเป็นผู้ดำเนินการเองนะครับแล้วก็พอมีวัคซีนมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นส่วนของทางหมอพร้อมซึ่งเขาเขาเขาก็จะมีการแจ้งไปทาง ทางผู้ที่ลงทะเบียนอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าในส่วนของการ แจ้งแจ้งไปในส่วนของผู้ลงทะเบียนของ ชิโนฟาร์มด้วยก็เช่นเดียวกันก็เหมือนกับเป็นทางเลือก
ครับ
นะครับแล้วก็แล้วก็จะมีการตัดยอดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับจากผู้ที่ได้รับบริการวัคซีนครับ
ครับ วันนี้ผมไปดูใน Facebook เมืองพัทยาพร้อมนี่หลายคนก็ถามนะแล้วแล้วชาวต่างชาติที่อยู่ในเมืองพัทยาสามารถลงทะเบียนได้หรือเปล่าฮะ
เอ่อเราเราจะเปิดรับลงทะเบียนในโอกาสต่อไปครับทั้งชาวต่างชาติและก็ในส่วนของทางเพื่อนบ้านนะครับเพราะว่า
อ๋อฮะ
ตามในส่วนของนโยบายของรัฐบาลสำหรับในพื้นที่ที่จะเปิด นะครับในของของเราเนี่ยคือเราเราเปิดเฟสสองหนึ่งตุลาคมเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับก็จะต้องมีประชาชนในพื้นที่ นะฮะซึ่งจะต้องรวมทั้งประชากรแฝง นะฮะแล้วทุกคนอยู่ในพื้นที่ด้วยเนี่ยที่จะต้องรับวัคซีนเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนภูเก็ตนะครับเพราะที่เพราะว่าที่ที่ภูเก็ต
ครับ อืม
แล้วก็ต้องต้องต้องมีการให้บริการวัคซีนเหมือนกันเราก็จะเปิดการเราจะเปิดให้ ลงทะเบียนอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับในในครั้งต่อไปสำหรับ ชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในเขตเมืองพัทยาครับ
ครับการลงทะเบียนครั้งนี้ซิโนฟาร์มนี่จะเริ่มฉีดให้กับชาวเมืองพัทยาเมื่อไหร่ครับท่านนายกครับ
เอ่ออันนี้เนี่ยอยู่ที่ในส่วนของการจัดสรรของสถาบันจุฬาภรณ์ครับ
ครับ
เพราะว่าในในล็อตแรกของสถาบันจุฬาภรณ์เนี่ยก็ได้กระจายวัคซีนไปให้กับ หน่วยงานต่างๆที่จองเข้ามานะครับในในร้านแรกอะ
ครับ ฮะ
เรียบร้อยไปแล้วตามที่เป็นข่าว
ครับ
นะครับตอนนี้เราก็จะรอดูว่าในล็อตที่ล็อตล็อตต่อไปของ วัคซีนที่ทางสถาบันจุฬาภรณ์ จะได้รับมาเนี่ยนะครับก็จะมาเป็นจำนวนเท่าไหร่เมื่อไหร่อย่างไร และจะกระจายออกมาอย่างไรนะครับอันนี้คงคงต้องรอจากทางสถาบันจุฬาภรณ์ครับ
อืม ครับแล้วโดยส่วนเมืองพัทยาเองเนี่ยจองสิทธิ์ไปประมาณกี่โดสครับ
หนึ่งแสนโดสครับสำหรับประชาชนห้าหมื่นคน
อ๋อ ครับครับในส่วนของ หนึ่งแสนโดสนี่รวมกับที่ผ่านของหมอพร้อมอะไรก็แล้วแต่นี่ถ้าฉีดครบเนี่ยจะครอบคลุมประชากรเมืองพัทยาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นไปตามเป้าที่เราวางไว้หรือเปล่าในการรองรับการเปิดเมืองเนี่ยครับ
คือประชากรพัทยาเนี่ยตามทะเบียนบ้านเนี่ยเรามีอยู่ประมาณแสนแสนสองหมื่นคน
ครับ
นะครับแล้วก็ ผู้ที่อายุเกิน สิบแปด ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับมีอยู่ประมาณ แปดหมื่น กว่าคน
อืม
นะครับแล้วก็การที่เราจองไว้ไว้ ห้าหมื่น เนี่ยนะครับก็ยังก็ยังคือยังมีในส่วนของผู้ที่รับวัคซีนไปก่อนแล้วก็มีนะครับ
ครับ
อย่างอย่างอย่างผมเนี่ยผมผมรับวัคซีนสองโดสเรียบร้อยแล้วในในฐานะด่านหน้า
ครับ
นะครับแล้วก็ในด่านหน้าของทางเมืองพัทยาเนี่ยก็มีรับวัคซีนไปแล้วนะวันนี้ประมาณสักหมื่นกว่าคน
ครับ
นะครับนะก็เราก็ถือว่าอีกอีกอีกห้าหมื่นที่ที่เราเรา ลงทะเบียนที่เราจองไปในครั้งนี้สำหรับห้าห้าหมื่นคนเนี่ยก็จะเพียงพอสำหรับในส่วนของในเมืองพัทยา นะครับที่จะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้นะครับแล้วก็ต้องสอดรับกับทางแผนเปิดประเทศหนึ่งร้อยยี่สิบวันที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการประกาศไว้ด้วยครับ
อืม ครับครับแล้วจุดที่จะมีการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มนี้เรากำหนดจุดไว้อะไรยังไงครับ
เอ่อเมืองพัทยาเราเองเนี่ยเฉพาะโรงเฉพาะโรงพยาบาลเมืองพัทยา เราสามารถให้บริการวัคซีนได้ ต่อวันเนี่ยนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ สองพันห้าร้อย คนโดยโดยประมาณได้
ครับ
ได้ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามถึง สามพัน คนต่อวัน
อืม
อันนี้เฉพาะที่โรงพยาบาลเมืองพัทยา
ครับ
นะครับเราก็คิดว่าถ้าเราได้รับการจัดสรรวัคซีนมาเนี่ยเราจะใช้โรงพยาบาลเมืองพัทยาเป็นศูนย์ในการให้บริการวัคซีนกับผู้ที่ลงทะเบียนซิโนฟาร์มครับ
อืมครับก็เรียกว่ามีการจัดเตรียมความพร้อมไปแล้วล่ะนะครับครับผมไปดูใน Facebook ของเมืองพัทยาพร้อมนี่เรียกว่าตั้งแต่ช่วงเช้านี่มีคนแบบติดตามคอมเมนต์กันเยอะมากเลยนะฮะท่านนายกครับ
ครับผมครับใช่ครับ
ครับ บางคนถามว่า
มี มีทั้งเสนอแนะมีทั้งมีความเห็นต่างๆเข้ามาด้วยซึ่งเราก็จะได้เอาเป็นข้อมูลในการทำงานต่อครับ
ครับบางคนบอกว่าฉีดเข็มหนึ่งซิโนแวคหรือแอสตราแต่ว่าอยากจะมาฉีดเข็มสองซิโนฟาร์มอยากจะมาลงทะเบียนอย่างนี้ได้ไหมฮะ
คือคือถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นผู้ที่มีทะเบียนบ้านอยู่ในเมืองพัทยามา
ครับ
มาลงทะเบียนไว้ไว้ได้ครับ
อืม
แล้วก็ในส่วนของทางด้านการแพทย์เราคงต้องมาปรึกษากันอีกครั้งหนึ่งว่า ถ้าเข็มหนึ่งเป็นซิโนแวคนะครับซึ่งซึ่งจะมีการนัดในการที่จะให้เข็มสองอยู่แล้ว
ครับ
ครับและที่มาในนัดให้ให้เข็มสองอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเป็นเป็น วัตถุประสงค์ของผู้ที่จะรับวัคซีนเนี่ย
อืม
ก็ให้ให้ลงทะเบียนไว้ก่อนได้แต่เราอยากจะแนะนำให้ว่าท่านท่านรับเข็มสองของที่ท่านได้มาก่อนเนี่ยได้ครับแล้วก็ เมื่อพ้นระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ย ก็จะสามารถที่จะมารับวัคซีนได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
แต่เช่นนะครับว่าอาจจะต้องหลังหกเดือน
อืม
นะครับก็จะในส่วนของเรื่องวัคซีนทางเลือกมา
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งก็ถือว่า ในเรื่องของการให้บริการวัคซีนเนี่ยจะเป็นวัคซีนตัวไหนเนี่ยผมถือว่า เป็นผลดีกับ ทุกคนนะครับเป็นผลดีกับประชาชนเป็นผลดีกับผู้ที่ได้รับวัคซีนทุกคนอยู่แล้วครับ
ครับอ่าเรียกว่านี่แหละฮะตอนนี้หลายคนก็คือไม่ว่าจะวัคซีนตัวไหนขอให้ได้ฉีดก่อนว่างั้นเถอะนะฮะคือวัคซีนที่ดีที่สุด
ครับใช่ครับ
ครับ ท่านนายกเมืองพัทยาครับก็ติดตามสถานการณ์ช่วงนี้วันสองวันนี้ก็มีการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยในส่วนของแผนเดิมเนี่ยที่จะเปิดเมืองพัทยายังยืนยันแผนเดิมไหมฮะ
คือเราเรายังเดินหน้าหน้าต่อครับเพราะว่าในเรื่องของการ ป้องกันการแพร่ระบาดแล้วก็การ แก้ไขปัญหาเนี่ยนะครับก็ทำงานร่วมกับคณะกรรมการ โรคติดต่อจังหวัดชลบุรีแล้วก็คณะกรรมการวัคซีนอยู่แล้วครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของแผนในการที่จะเดินหน้าในการเปิดวันที่หนึ่งตุลาคมเนี่ยหรือว่าในเรื่องของการที่จะเปิด เป็นการ soft opening ก่อนนี่นะครับตามที่เอกชนก็เสนอผ่านทททไปคือประมาณเดือนสิงหาคมเนี่ยเราเราก็จะยังยังคงเป็นไปตามแผนอยู่
อืม
นะครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าต้องมีการให้บริการวัคซีนกับประชาชนในพื้นที่เพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่
ครับ
นะครับเพื่อเราจะต้อง
อืม
เปิดรับนักท่องเที่ยวนะครับในวันที่หนึ่งตุลาคมแล้วก็ตามแผนของท่านนายกก็คือหนึ่งพฤศจิกายนก็หนึ่งร้อยยี่สิบวัน
ครับครับท่านนายกครับเมื่อในช่วงการระบาดโควิด สิบเก้า เกือบเกือบสองปีที่ผ่านมาซึ่งเมืองพัทยาเนี่ยหลักๆนี่ก็รับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยปัจจุบันเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยเรียกว่าปรับตัวหรือหรือกันยังไงฮะช่วงนี้เหลือกันมากน้อยแค่ไหนในส่วนโรงแรมหรือสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยฮะ
ก็ สถานที่ท่องเที่ยวตามการรายงานของทางสมาคมแหล่งท่องเที่ยวนี่นะครับของจังหวัดชลบุรีเนี่ย
ครับ
ก็ตอนนี้ก็ ปิดตัวไปก็ก็เยอะ
ครับ
ครับ เยอะตอนนี้มากกว่าครึ่งนะ
อืม
ครับ
ครับ
มากครึ่งก็ปิดปิดตัวไปก่อนเนื่องจากว่าส่วนใหญ่ก็จะรับนักท่องเที่ยวชาวชาวต่างชาติ ก็จึงต้องปิดการให้ให้บริการไปก่อน
ครับ
นะครับโดยที่เมื่อเมื่อมีการปิดหรือว่ามีคำสั่งให้ปิดเนี่ยทางรัฐก็มีการชดเชยเยียวยาให้นะครับเช่นเดียวกันกับสถานประกอบการทางด้านท่องเที่ยวหรือว่าอื่นๆนะครับเมื่อมีคำสั่งให้ปิดก็จะมีการชดเชยให้
ครับ อืม
นะครับซึ่งในขณะนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมากอยู่นะครับเพราะว่าพัทยาเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติประมาณสิบล้านคนต่อปี
ครับ
นะครับแต่ณณวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเดินทางไม่ได้เนี่ย
ฮะ
นะครับก็จึงทำให้ยอดตัวเลขตอนนี้เนี่ย นะครับลดลงไปถึงมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหฮะ
สำหรับพัทยา นะฮะก็ก็ยังก็ยังส่วนใหญ่ก็ยังเหลือในส่วนของผู้ประกอบการที่ เปิดอยู่แล้วก็ มองตลาดไทยเข้ามาเพิ่มเติม แล้วก็ต่างชาติที่ ผ่านการควอรันทีนแล้วก็มาที่พัทยาก็ก็เริ่มมาเพิ่มมากขึ้น แต่ก็ยังถือว่าบรรยากาศทางด้านการท่องเที่ยวเนี่ย นะครับซบเซาลงไปเป็นอย่างมากนะก็มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับนักท่องเที่ยวชาวชาวต่างชาติ นะครับแต่ว่าเราก็พยายามที่จะเพิ่มตลาดนักท่องเที่ยวชาวไทยเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะนำมาทดแทนซึ่งปกติก็ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้ก็ก็ถือว่า
อืมครับ
ก็ก็ก็ยังยังต้องประคองกันไปนะครับก็ถือว่ามันมีมีมีผลกระทบมากสำหรับเมืองพัทยาครับ
ครับครับและในแผนที่จะมีการเปิดประเทศในส่วนเมืองพัทยาเองช่วงปลายปีนี้เตรียมกิจกรรมอะไรไว้ไงฮะในการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวครับ
คือณวันนี้เนี่ยเราเตรียมเทศกาลใหญ่ไว้ สี่เทศกาลก่อนจะสิ้นปี
ครับ
นะครับก็คือใน ในในงานแรกก็จะเป็นพัทยาเฟสติวัลนะครับซึ่งมีการเตรียมงบประมาณไว้แล้ว นะครับแล้วก็ พัทยา เทศกาลพลุพัทยา
อืม
นะครับเทศกาลดนตรีพัทยาแล้วก็
ครับ
พัทยาเขาดาวตอนนี้ที่มีหลักๆสี่สี่โครงการที่เราได้เตรียมงบประมาณไว้แล้ว
อืม ครับ
นะครับซึ่งก็กำลัง อยู่ในระหว่างการติดตามสถานการณ์และก็มาตรการต่างๆของสบคที่กำหนดไว้ว่าในการจัดกิจกรรมในแต่ละประเภท อาจจะต้องมีมาตรการอย่างไรนะครับแต่ในเรื่องของโครงการงบประมาณเรามีการเตรียมไว้พร้อมหมดแล้วครับ
ครับเรียกว่าถ้าไม่ใช่ติดโควิดนี่เป็นเทศกาลใหญ่ระดับโลกทั้งนั้นเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ครับผมเอาละครับสุดท้ายครับอยากให้ท่านนายกเมืองพัทยาฝากถึงพี่น้องชาวเมืองพัทยาเกี่ยวกับการมาลงทะเบียนเมืองพัทยาพร้อมครับเชิญครับ
ครับก็อยากจะกล่าวเรียนนะครับว่าตอนนี้เรามีการให้ลงทะเบียนออนไลน์นะครับจากเมืองเมืองจากในเรื่องของแอปพลิเคชันเมืองพัทยาพร้อม นะครับแล้วก็อีกแปดสถานที่นะครับซึ่งก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับทุกๆท่านนะครับแล้วก็เพื่อที่จะทำให้สามารถมาลงทะเบียนได้ นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในช่วงที่เราเปิดให้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนจนถึง สอง กรกฎาคมตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็น นะครับจะเป็นเวลาที่ท่านสามารถที่จะมาลงทะเบียนทั้งในแปดสถานที่แล้วก็ลงทะเบียนออนไลน์ได้นะครับแล้วก็การในการที่ท่านมาลงทะเบียนเนี่ย วันรุ่งขึ้นไม่เกินเที่ยงเนี่ยท่านสามารถตรวจสอบได้จากแอปพลิเคชันได้เลยว่า ท่านได้มีชื่อในการลงทะเบียน นะครับตามที่ท่านมีความประสงค์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงห้าวันห้าวันนี้นะครับก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะครับได้มาลงทะเบียนทั้งในสถานที่ที่จัดไว้แปดแห่งและก็ออนไลน์ด้วยครับ
ครับเอาละครับขอบคุณมากครับท่านนายกเมืองพัทยาครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับ
ครับครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสนธยาคุณปลื้มนะฮะนายกเมืองพัทยานี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะฮะที่มีการเปิดรับลงทะเบียนเพื่อฉีดวัคซีนทางเลือกซิโนฟาร์มนะครับถือว่ามาช่วยเสริมภาครัฐนะนะครับหมอพร้อมหรือตอนนี้คืออะไรก็แล้วแต่ละฮะที่แต่ละท้องถิ่นเปิดลงทะเบียนไม่ว่าจะเป็นซิโนแวคแอสตราเซเนกานี่ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่เน้นนะในแต่ละท้องถิ่นอย่างเมืองพัทยาเนี่ยเขาก็เน้นนะครับประชากรที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเนี่ยในเมืองพัทยาไม่น้อยกว่าหนึ่งปี ถ้าใครไม่ได้มีชื่อแต่ผมไปอ่านในใน Facebook เนี่ยเมืองพัทยาพร้อมมีหลายคนบอกเนี่ยไม่มีทะเบียนบ้านอยู่ในเมืองพัทยาแต่มาทำงานอยู่เป็นสิบปีแล้ว เมื่อสักครู่ก็ได้ยินไปแล้วว่าลงทะเบียนได้เช่นเดียวกันนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ฉีดซิโนฟาร์มก็ไปฉีดแอสตราเซเนกาหรือซิโนแวคนะก็เปิดช่องทางให้ให้ลงทะเบียนแล้วก็จะมีเฟสสองสำหรับเปิดลงทะเบียนสำหรับชาวต่างชาติ ที่เขามาอยู่ในเมืองพัทยา มาทำงานมาใช้ชีวิตมามีครอบครัวเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวก็มีการเปิดลงทะเบียนกันอีกนี่ถือว่าเป็นตัวอย่างหนึ่งนะของวัคซีนทางเลือกซิโนฟาร์มในสถานการณ์ที่วันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อทั้งประเทศเนี่ยเกิน ห้าพัน แล้วนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับเห็นถึงความต้องการในการฉีดวัคซีนของคนไทยตอนนี้มีจำนวนมากเลยนะครับไม่ต้องไปเลือกยี่ห้อครับ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นซิโนแวคซิโนฟาร์มแอสตราเซเนกาไฟเซอร์โมเดอร์นาอะไรก็แล้วแต่นะฮะขอให้มีวัคซีนมาฉีดแล้วกันแล้วก็ฉีดให้เร็วที่สุดเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้เกิดขึ้นนะครับนี่แหละฮะคือเนื้อหาสาระนะครับของรายการคนคุยข่าวประจำวันนี้ครับกลับมาพบกันเป็นประจำนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งโดยประมาณนะครับทางช่อง สิบเอ็ด เอ็ม บี ที ภาคกลางแล้วก็สามารถรับชมผ่านทาง TikTok ก็ได้ YouTube ก็ได้ Facebook ก็ได้อีกด้วยนะครับสำหรับช่วงนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ